Benzema วิ่งแล้วครับเพื่อนๆโอ้โห หาช่องดีอย่างนี้ครับเพื่อนๆ ตอกหนึ่งทีครับเพื่อนแล้วไซก้อยลูกนี้โอ้โห คมกริบครับเพื่อนๆการหาช่องการยิงเนี่ยสุดยอดจริงๆครับ benzema สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในเกม FIFA Mobile เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆ ซึ่งวันนี้นะครับผมอยู่ใน ID สมาชิกในลีกนะครับเพื่อนๆ ก็ต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ให้มารีวิว วันนี้ผมก็จะมารีวิว benzema นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็ต้องบอกว่า benzema ร่างนี้โคตรสุดนะครับเพื่อนๆ ก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของ benzema ตัวนี้กันก่อนนะครับสำหรับ Karim Benzema ตัวนี้นะครับ base OVR อยู่ที่112นะครับเพื่อนๆเป็นตัว Ultimate นะครับเท้านะครับเพื่อนๆตัวนี้เป็น 5/5 นะครับเพื่อนๆ stamina 9หลอดนะครับ skill move เป็น4ดาวนะครับราคาประมาณ 295M มาดู stat คร่าวๆกันนะครับเพื่อนๆในส่วนของความเร็วนะครับเพื่อนๆ159นะครับก็ต้องบอกว่าค่อนข้างดูดีเลย การยิงนะครับเพื่อนๆ185อันนี้ยิงคมแน่นอนนะครับเพื่อนๆการส่ง129นะครับก็พอจะได้การเลี้ยงบอล172นะครับอันนี้พลิ้วเลยนะครับเพื่อนๆ พลังป้องกันอยู่ที่72นะครับสภาพร่างกาย141นะครับก็มีความแข็งแรงอยู่ในส่วนของ skill boost นะครับตัวนี้เป็นการยิงลูกนะครับเพื่อนๆ เขาจะ boost ในเรื่องของพลังยิง การควบคุมบอลนะครับการทำประตู ความเร็วการวิ่งและก็ความแข็งแรง skill boost อาจจะยังไม่สุดนะครับเพื่อนๆแต่ก็ต้องบอกว่าเล่นได้นะครับมาดูไส้ในกันนะครับเพื่อนๆการเร่งความเร็วนะครับตัวนี้อยู่ที่155นะครับเพื่อนๆ ความเร็วการวิ่งอยู่ที่163ในเรื่องของความเร็วนะครับก็ต้องบอกว่าดูดีเลยการทำประตูนะครับตัวนี้198นะครับเพื่อนๆพลังยิงเนี่ย205เลยนะครับ ก็ต้องบอกว่ายิงแรงมากๆเลยจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือการควบคุมบอลตัวนี้จะไปกับบอลได้ดีแน่นอนนะครับเพื่อนๆแล้วก็จะมีความพลิ้วแน่นอนความแข็งแรงก็โอเคเลยนะครับเพื่อนๆ165การโหม่งก็168ก็ต้องบอกว่าโหม่งได้ดีเหมือนกันนะครับเพื่อนๆ base stat เนี่ยให้มา145เลย เดี๋ยวเรามาดูรูปร่างของ benzema ตัวนี้กันนะครับเพื่อนๆสำหรับรูปร่างนะครับความสูงอยู่ที่185เซนติเมตร นะครับก็ต้องบอกว่ารูปร่างดีเลยน้ำหนักอยู่ที่81นะครับโดยรวมเนี่ยรูปร่างโอเคเลยครับเพื่อนๆ work rate นะครับเป็นสูงกลางนะครับ ถ้าเพื่อนๆเคยเล่น benzema นะครับ ตัวที่ผ่านๆมาเนี่ย work rate จะเป็นกลางๆนะครับทำให้ไม่ค่อยนิยมนะครับแต่ตัวนี้นะครับปรับ work rate มาเป็นสูงกลางนะครับก็ต้องบอกว่าโคตรน่าเล่นเลยครับเพื่อนๆมีผลมากนะครับ work rate กลางๆกับ work rate สูงกลางเนี่ยค่อนข้างที่จะต่างกันเยอะเลยในส่วนของพลังแฝงนะครับจะมี5อย่างนะครับเพื่อนๆ ความเป็นผู้นำนะครับยิงปั่นโค้งมี playmaker ด้วยนะครับมียิงไซก้อยนะครับแล้วก็มีเล่นเพื่อทีม playmaker ก็จะทำให้ benzema เนี่ยจ่ายบอลได้ดีขึ้นนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปรับชมไฮไลท์การทำประตูของ benzema ตัวนี้กันนะครับ จังหวะนี้ซาร่าตัดบอลได้ครับเพื่อนๆมาที่มิเลเตาครับไปที่ร็อกบาร์มาที่เปอร์ตีฮะ ไปที่ benzema ออกมาที่เบลลิงแฮมครับจังหวะนี้ อากิมิฮะออกมาที่ซาร่า benzema วิ่งครับเพื่อนๆแต่ยังไม่จ่ายไปนะครับ มาที่เปอร์ตีครับออกมาที่ซอน แล้ว benzema มารับบอลลูกนี้คล้องหนีมาครับเพื่อนๆแล้วกดด้วยซ้ายโอ้โห เรียบร้อยเลยครับเพื่อนๆ จังหวะขยับมารับบอลได้สวยมากครับลูกนี้ benzema นี่ฮะ มารับบอลนะครับแล้วคล้องหนีมากดด้วยซ้าย เรียบร้อยเลยครับเพื่อนๆ ปีเตอร์เช็คครับ ออกบอลมาที่อาคิมี่ครับจังหวะนี้ต่อที่ซาร่าครับ ซาร่าไปที่เปอร์ตีครับมาที่เบลลิงแฮมครับ ออกมาที่ร็อกบาร์ครับจังหวะนี้บอลมาที่ซาร่าครับคล้องหนีมาครับ ซาร่าครับ ไปที่เบลลิงแฮมครับต่อไปที่ benzema ลูกนี้ครับ แล้ว benzema คล้องหนีมาแล้วกดลูกนี้โอ้โห เสียบมุมครับเพื่อนๆนี่ฮะจังหวะ benzema คล้องหนีกวาดิโอครับ แล้วกดเรียบร้อยเลยครับ จังหวะนี้ครับอาคิมี่เบียดได้ครับเพื่อนๆ มาที่ซาร่าครับซาร่าต่อเบลลิงแฮมครับ เบลลิงแฮมคืนซาร่าครับจังหวะนี้ แล้วซาร่าครับคืนเบลลิงแฮมอีกครั้งหนึ่งแล้วเบลลิงแฮมเปิดเลยครับลูกนี้ benzema โอ้โห โหม่งดีมากๆครับจังหวะนี้ สอดเข้ามาโหม่งนะครับเพื่อนๆนี่ครับเบลลิงแฮมเปิดไป แล้วสอดมาโหม่งลูกนี้ แล้วลูกนี้ปีเตอร์เช็คเซฟครับเปิดตีครับมาที่ซาร่าสวนไวครับลูกนี้ ร็อกบาร์ครับมาที่ benzema ครับตอกหนีจังหวะนี้ แล้ว benzema กดเลี่ยนลูกนี้โอ้โหเสียบมุมครับเพื่อนๆ นี่ฮะจังหวะตอกหนีของ benzema ครับแล้วกดเลี่ยนลูกนี้ ไม่เหลือครับเพื่อนๆจังหวะทุ่มครับ ร็อกบาร์ครับ ซาร่ามาที่เบอร์ตีครับมาที่ benzema คล้องหนีลูกนี้โอ้โห จังหวะ first touch ลูกนี้ นี่ฮะเปิดตีมา first touch แบบคล้องครับเพื่อนๆแล้วกดด้วยซ้ายเรียบร้อยเลยครับ แล้วจังหวะนี้เปิดตีจิ้มได้ครับเพื่อนๆ ซอนครับ มาที่ benzema ครับคืนมาที่ล็อกบาร์แล้ว benzema วิ่งแล้วครับเพื่อนๆล็อกบาร์ตักให้ลูกนี้ benzema ได้บอลครับเพื่อนๆ แล้วคล้องหนีมาครับเพื่อนๆ แล้วหักหลบครับเพื่อนๆโอ้โห ง่ายๆเลยครับจังหวะนี้ ตัวมันพลิ้วมากนะครับเพื่อนๆนี่ครับจังหวะคล้องมาแล้วก็หักโอ้โหหักไปแบบดื้อๆเลยครับเพื่อนๆ จังหวะทุ่มครับ เตียโกซินวาครับจังหวะนี้คืนมาที่ปีเตอร์เช็ค มิลิเตาครับมาที่อาคิมี่ฮะ มาที่ร็อกบาครับต่อที่ benzema ไปที่เบลลิงแฮมออกมาที่ซอนคืนที่ benzema มาที่ร็อกบาร็อกบาคืน benzema แล้วกดโอ้โห ต่อบอลกันสวยงามมากครับแล้ว benzema เพื่อนยืนตำแหน่งแล้วก็หาช่องโคตรดี จังหวะเคลียร์บอลครับ benzema ครับ เบลลิงแฮมออกมาที่ซาร่าครับ มาที่อาคิมี่ครับจังหวะนี้ อาคิมี่รอเพื่อนเติมครับแล้วไปที่ benzema ครับจังหวะนี้ benzema ต่อครับแล้วคล้องหนีโอ้โหเรียบร้อยครับลูกนี้ เหมือนจะตอกยาวไปนะครับเพื่อนๆแต่ benzema ครับโคตรพลิ้วเลยครับเพื่อนๆนี่ฮะ ซัดด้วยสายลูกนี้จังหวะเคลียร์บอลครับเบลลิงแฮมออกมาที่ซาร่าครับ อาคิมี่ครับ อาคิมี่คืนซาร่าลูกนี้ครับแล้ว benzema วิ่งแล้วครับเพื่อนๆแล้วซาร่าเปิดมา benzema แย่งโหม่งอีกแล้วเพื่อนๆโอ้โหครบเครื่องสุดๆครับสำหรับคิงคาริม นี่ฮะซาร่าเปิดมาโอ้โห ซอนครับไปที่เบลลิงแฮมครับ เบลลิงแฮมมาที่ benzema ลูกนี้ และ benzema จะคืนติดครับลูกนี้แล้ว benzema killer pass ลูกนี้ โอ้โหอาคิมี่หลุดเดี่ยวเพื่อน แล้วกดลูกนี้เรียบร้อยเลยครับเพื่อนโอ้โห จังหวะ killer pass ของ benzema ครับเพื่อน นี่คือประสิทธิภาพของพลังแฝง playmaker นั่นเองนะครับเพื่อนๆจังหวะนี้ครับเช็คครับมิลิเตาครับ มิลิเตามาที่เบลลิงแฮมครับร็อกบาครับ ร็อกบาคล้องหนีมาแล้ว benzema หาช่องเพื่อนๆตอกหนีมา แล้วกดด้วยสายเรียบร้อยเลยครับเพื่อนๆจังหวะหลุดเดี่ยวเนี่ยไม่มีพลาดนะครับ benzema โคตรคมครับเพื่อนๆจังหวะเคลียร์บอลครับเปิดตีครับร็อกบา เบลลิงแฮมครับออกมาที่อาคิมี มาที่ซาร่าครับจังหวะนี้ แล้วซาร่าเปิดไป2-2ครับ benzema โหม่งลูกนี้โอ้โห โหม่งโคตรดีครับเพื่อนๆนี่ครับเปิดมา2-2เรียบร้อยเลยครับ แล้วจังหวะนี้อาคิมิตัดได้ครับเพื่อน ซาร่าครับมาที่ร็อกบา benzema วิ่งแล้วครับเพื่อนๆโอ้โห หาช่องดีอย่างนี้ครับเพื่อน ตอกหนึ่งทีครับเพื่อนแล้วไซก้อยลูกนี้โอ้โห คมกริบครับเพื่อนๆการหาช่องการยิงเนี่ยสุดยอดจริงๆครับ benzema ซอนครับมาที่ร็อกบา คือมาที่ benzema ครับ benzema lane change หนึ่งทีแล้วคล้องหนี lane change อีกทีนึงแล้วกดด้วยขวาโอ้โห กองหลังเนี่ยอยู่กันเต็มนะครับเพื่อนๆแล้ว benzema แหวกมาได้ครับโอ้โหแล้วกดด้วยขวาลูกนี้ แล้วลูกนี้ครับล็อกบาร์ยิงครับแล้ว benzema เก็บบอลได้เพื่อนๆล็อกเข้าขวาแล้วกดโอ้โห นี่คือหน้าที่ของกองหน้าเพื่อนๆยืนถูกที่ถูกเวลาครับแล้วจบได้โคตรคมครับนี่ฮะแต่เข้าขวาแล้วกด แล้วจังหวะนี้ครับ เออร์นันเดสตัดได้ครับเพื่อนๆ มาที่ซาร่าครับ ซาร่าครับ คืนมาที่ benzema จังหวะนี้พลิกโอ้โหโดนชนหนึ่งทียังได้ครับเพื่อนๆแล้วกดโอ้โห เรียบร้อยเลยครับเพื่อนๆ ความแข็งแกร่งนะฮะลูกนี้ชนไม่ลงครับเพื่อนๆเป็นไงกันบ้างครับสำหรับคิงคาริมตัวนี้นะครับก็ต้องบอกว่าโคตรสุดครับเพื่อนๆในเรื่องการจบสกอร์นะครับเท้าซ้ายเท้าขวา ลูกโหม่ง benzema ครบเครื่องมากๆในเรื่องของลูกดื้อความแข็งแกร่งนะครับ benzema เขามีให้เห็น การหาช่องนะครับก็ต้องบอกว่าหาช่องดีเลยในส่วนของการส่งนะครับเพื่อนๆก็น่าจะเห็นจากไฮไลท์แล้วนะครับจะมีจังหวะ killer pass 1ลูกนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาตัดเกรด benzema ตัวนี้กันนะครับเพื่อนๆอย่างที่บอกไปนะครับเรื่องจบสกอร์นะครับตัวนี้10เต็ม10แน่นอนนะครับเพื่อนๆ ครบเครื่องมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเท้าซ้าย เท้าขวาและก็ลูกโหม่ง ในส่วนของความเร็วนะครับตัวนี้ผมให้ที่ 9.5 เต็ม10นะครับเพื่อนๆก็ต้องบอกว่าเป็นตัวที่มีความเร็วเลยการเลี้ยงบอลความพลิ้วนะครับตัวนี้10เต็ม10เลยครับเพื่อนๆเป็นตัวที่พลิ้วมากๆเลย และหัวข้อสุดท้ายนะครับในเรื่องของความคุ้มค่านะครับ ตอนนี้ราคาประมาณ 300M นะครับเพื่อนๆความคุ้มค่าผมให้ที่8เต็ม10ก็ต้องบอกว่าแพงไว้นิดนึงนะครับกับราคา 300M ถ้าราคาลงมาสัก 200M นะครับความคุ้มค่าตัวนี้10เต็ม10แน่นอนครับเพื่อนๆ เอาละครับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์นะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ